คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป แห่งความทรงจำนะครับ เป็นถนนสาย สากเหล็ก พิจิตรนะครับ ก็เป็นถนนที่ตั้งแต่ผมมารับราชการมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม มาจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ ปกติมันจะเป็นถนนที่วิ่งสวนทางกันนะครับ ระยะทางก็แค่สิบ สิบโลนะครับ สิบเจ็ดโล น่าจะใช่ <laughs> นั่นแหละ ก็ เป็นถนนสายที่มีอุบัติเหตุเกิดบ่อยมากนะครับ ยิ่งเวลาหน้าฝนนะครับ ก็เราก็ คิดหวังนึกตั้งนานเลยนะว่าทำไมเขา ยังไม่สร้างเพราะว่า ถนนสายนี้รถ คนจะใช้เยอะมากนะครับ ก็ทั้งจากพิษณุโลกมานะครับ จากเนินมะปราง จากวังไสภูนะครับ จากเนินกลุ่มวัดตายมนะครับ ก็จะเข้ามาพิจิตรเยอะนะครับ สมัยไหนสมัยไหนนะ แต่ว่าก็ไม่เคย ทำกันสักทีนะครับ จนมาเนี่ยมาสองสามปีให้หลังนะครับ มา โอ้เป็นบุญชาวพิจิตรนะครับ ขอบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์กันแล้วกัน <laughs> ก็ มีเหมือนกันแต่ช้าหน่อยนะครับ ยี่สิบสามสิบกว่าปีนะครับกว่าจะได้นะครับ ก็ ก็ยังดีนะครับที่ ที่ยังทำให้นะครับ ก็ นี่แหละระบบราชการก็ช้าหน่อย แต่ พอเป็นสี่เลนเนาะวิ่งสวนกันเอ่ยวิ่งคนละทางก็จะสะดวกสบายขึ้นนะครับ สมัยก่อนเนี่ยตอน ที่ยังเป็นตำรวจหนุ่มๆอ้าว เคสสักเล็กเหรอเอามีอุบัติเหตุอีกแล้วอะไรเงี้ยบ่อยมากครับก็จะแรกๆสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีกู้ภัยเนาะก็จะมาเก็บศพเลยครับ บางที ตั้งแต่คนเจ็บ <laughs> แข้งขาหักหัวแตก ถลอกปอกเปิกไปจนถึง เสียชีวิตนะครับโอ้โห เลอะเทอะเลยก็มีนะครับ ก็ แต่เราก็ทำได้นะครับ ตำรวจทำได้หมดแหละพอมาตอนหลังก็มีพวกน้องๆกู้ภัยกู้ภัยก็มาก็แบ่งเบางานตำรวจได้เยอะมากนะครับ พอมีเหตุอะไรกู้ภัยก็จะมาก่อนแล้วก็มาถึงก่อนนะครับก็จะ รักษาสถานที่ให้ตำรวจ ตำรวจก็มานะครับ สายตรวจมาร้อยเวรมานะครับ ก็ ช่วยกันนะครับ เขาก็ทำหน้าที่พิมพ์ลายนิ้วมือให้เรียบร้อยนะครับกู้ภัยเขาเก่งนะครับ เขาได้รับการอบรมมาเนาะ ทางการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับโอ้โหสบาย เบางานตำรวจได้เยอะนะครับ ที่มีพวกน้องๆพี่ๆกู้ภัยนะครับ ก็ เนี่ยถนนสายเนี้ยดูดิ เนี่ยกำลังสร้างครับเพื่อนครับ ถนนสายขอบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ก็แล้วกัน <laughs> เก็บไว้ในช่อง DEN variety นะครับเอาไว้ดู ให้ลูกให้หลานดูวันหน้านะครับ มันเป็นประวัติศาสตร์จริงๆเพราะว่าโอ้โหถนนที่รอคอยนะครับ ก็ เนี่ย ใกล้แล้ว อาจจะใช้เวลาอีกปีนึงถึงจะวิ่งได้เต็มที่นะครับ น่าจะ ก็จะมีช่วง ถนนสายเอเชียนะครับ สายวังทองนะครับอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกยาวไปถึงอำเภอ ตากฟ้าอินบุรีสิงห์บุรีนู่นนะครับ สมัยก่อนก็จะวิ่งสวนทางกันอย่างนี้แหละ ก็เพิ่งจะมาสร้างกันแต่เขาก็สร้าง ต่อต่อมาเป็นทอดทอดเนาะที่ว่าเออเป็นสี่เลนนะ สร้างต่อต่อกันมา สร้างชนมา สร้างมาชนกันนะครับก็ ช่วงตากฟ้านี่เป็นอะไรที่แย่มากนะครับถนนสมัยก่อนนี่ขึ้นรถทัวร์ไปกรุงเทพเนี่ย ช่วงตากฟ้าจะเป็นอะไรที่ที่ทรมานมากรถทัวร์ก็จะคอยหลบหลีกถนนที่มันพังนะครับมันเป็นที่ตุเออที่ต่ำเนาะมันเป็นที่ที่ต่ำแล้วก็ ถนนพังบ่อยแล้วก็รถสิบล้อรถแร่รถอะไร ขนแร่ขนอะไรบางช่วงก็ไม่ต่ำนะครับก็เป็นช่วงเขาช่วงอะไรแต่ว่ามันก็เป็นของที่เตี้ยนะครับ แต่ก็ด้วยความที่มีรถเอ่อ มีรถแร่รถหินรถอะไรเยอะเนาะทางนู้นน่ะ ถนนก็เลยพังเลยนะครับช่วงตากฟ้านะครับ แต่ตอนนี้ก็ทำเป็นสี่เลนเรียบร้อยแล้วก็วิ่ง มาแล้วก็ช่วงนี้ก็ช่วง ที่กำลังทำคือช่วงสากเหล็กนะครับสากเหล็กไป ยันไปวังไสภูนะครับไปทับคอนะครับ เรียกทับคอ เอ่อแยกเขาทรายนะครับอำเภอทับคอจังหวัดพิจิตรนะครับก็ เสร็จเป็นช่วงๆ ก็ ถ้าเสร็จแล้วก็จะวิ่งสบายแล้วคนที่สัญจรไปกรุงเทพนะครับจากที่วิ่งเข้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับไปอีกสายนึงนะครับจากพิโลกไปนครสวรรค์นะครับก็อาจจะ มันเสียเวลานะครับอย่างช่วงเทศกาลก็รถจะติดที่ ตั้งแต่ตัวเมืองเลยสะพานเดชาติวงศ์นี่เป็นอะไรที่เป็นคอขวดนะครับก็เลยรถก็ไปติดยาวมากนะครับช่วงเทศกาลปีใหม่สงกรานต์นะครับ โอ้โหเป็นอะไรที่โคตรทรมานมาก ถึงแม้เขาจะมีถนนเลี่ยงเมืองนะครับก็ยังติดนะครับ แต่ถ้าถนนสายพิโลกวังทองเขาทราย เอ่อ ตากฟ้าอินบุรีเนี่ยเสร็จนะครับโอ้โหถ้าเป็นสี่เลนนะวิ่งสบายเลยครับคนก็จะแห่กันมา <laughs> สายนี้เยอะนะครับแน่นอนเพราะว่ามัน มันระยะทางมันใกล้กว่ากัน หลายสิบกิโลเหมือนกันครับ ช่วงนี้ มาพิจิตรฝนก็ตกนะครับตกหนักบ้างเบาบ้างนะครับ ก็มาดูมาดูต้นไม้นะครับหญ้ารกขึ้นเต็มเลยก็ปราบเรียบร้อยแล้วครับแต่ก็ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับเพราะว่าดินมันอุ้มน้ำแล้วเราทำ ถากถางขุดอะไรเงี้ยมันก็จะ กินแรงนะครับก็ปวดเมื่อยหมดเลย <laughs> ช่วงนี้ ก็ มาทำงานนะครับ มาจัดการ ดูแลต้นไม้ที่หลังบ้านนะครับก็ ตอนนี้มาถึงสี่แยกสากเหล็กแล้ว เดี๋ยวให้ดูสี่แยกสากเหล็ก จะมีไอ้เข้นะครับไอ้เข้อยู่นั่นนะครับสองตัวนะครับ ไอ้เข้แบกจอบนะครับถือมะม่วงนะครับ เป็นฝีมือของช่างเปียกนะครับอาจารย์เปียก ซึ่งเป็นพรรคพวกกันนะครับชอบเล่นพระ ดูดวงก็ได้ก็เป็นเอ่อเลิกหานาทีได้หมดนะ <laughs> แล้วก็เป็นช่าง งานศิลป์นะครับ ทำโบสถ์ทำวิหารได้หมดนะครับวัดลงวัดรูปนะครับแนวชาดกแนวอะไรได้หมดเลยครับอาจารย์เปียกของเรานะครับก็ ที่สำคัญคือเล่นพระด้วยชอบชอบสะสมพระเครื่องครับก็เวลาว่างก็ไปคุยกันเมื่อก่อนนะครับแต่ไม่เจอกันนานแล้ว <laughs> อาจารย์เปียก ครับ ก็ยังคิดถึงอยู่นี่ นี่คานออมสินนะครับ สมัยเป็นหนุ่มๆก็ขึ้นไปบนดาดฟ้านะครับตอนนั้นเขากำลังสร้างธนาคารยังไม่เปิดทำการนะครับ อันนี้ก็เป็น ตลาดสากเหล็กนะครับสากเหล็ก ก็เป็นสี่เลน จากสมัยก่อนเนี่ยเป็นวิ่งสวนกันได้นะครับโอ้โหความเจริญ คนพลุกพล่านมากนะครับรถทัวร์นี่เข้าไปจอดในตลาดตรงนู้นเลยนะครับแต่เดี๋ยวนี้พอเป็นสี่เลนมาแทนที่บ้านเมืองจะเจริญนะครับกับ เอ๊ เหมือนเดิมนะครับแต่เศรษฐกิจมันเกี่ยวกับเศรษฐกิจโลกด้วยมั้งเนาะ มันเลยแย่นะครับ ตลาดกับซบเซาเงียบเหงานะครับพ่อค้าแม่ค้าสงสารนะครับ นี่มีเซเว่นหน่อยดีมีเซเว่นนะครับวันนี้ในตลาดนะครับโน้น เรียกตลาดศรีละออ เนี่ยครับ อันนี้วัดไซย้อย วัดไซย้อย กำลังจะกลับบ้าน เนี่ยครับถนนสายเอเชียที่เขากำลังสร้างกัน เป็นสี่เลนนะครับ ทางไปตากฟ้าอินบุรีนะครับ ก็ก็จะ ขุดลอกกันนะครับเตรียม สี่เลน ต่อไปก็จะวิ่งสบายนะครับรถอย่างพวกเนี้ยอย่างพวกสิบล้อเนี่ยก็จะรถพ่วงครับเขาก็จะมาวิ่งสายนี้ครับเพราะมัน มันลดค่าใช้จ่ายเยอะแน่นอนนะครับ ใกล้กับไกลอะเนาะน้ำมันน้ำมันก็แพงแก๊สเกินนะครับ ก็วิ่งสายนี้เลยแน่นอน ต่อไปความเจริญอาจจะกลับมา ถนนเส้นนี้ก็ได้นะครับก็ได้แก่ภาวนาเพราะว่าเราอยู่ที่นี่ ทำมากินอยู่ที่นี่นะครับก็ อยู่ในตลาด เผื่ออะไรอะไรจะดีขึ้น พูดถึงจังหวัดพิจิตรนะครับก็เป็นจังหวัดเล็กๆนะครับ อยู่กึ่งกลางถนนสองสายนะครับสายหลักของประเทศนะครับ เอ่อถ้าใครจะมาพิจิตรนี่คือต้องตั้งใจมาเลยนะครับ มาแบบ ตั้งใจมาเลย เพราะว่ามันมันเป็นเมืองเหมือนเขาเรียกอะไรอะเมืองปิดเนาะอืม แต่ของดีเยอะนะครับ อย่างบึงสีไฟเนี่ยก็ตอนนี้กำลังพัฒนาโอ้โหทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เป็นจุดเช็คอินใหม่ของนักท่องเที่ยวแบบว่าเขามา เออ เขาเรียกอะไรนะอบจเนาะก็มาพัฒนานะครับ พอได้นายกคนใหม่นะครับ ซึ่งเป็นตำรวจเก่านะครับ เป็นอดีตข้าราชการตำรวจก็เป็นลูกหลานคนพิจิตรนะครับ เป็นลูกหลานคหบดีนะครับ ของคนพิจิตรนะครับ ก็ รู้สึกคนนี้มานี่ มาพลิก พื้นแผ่นดินพิจิตรนะครับ เหมือนกับว่าเออจะทำให้ดีขึ้นนะ ดูแล้วนะครับ ก็ก็ก็ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ที่เห็นเห็นนี่คือบึงสีไฟเนี่ย คนมาเที่ยวเยอะมากนะครับ จากเมื่อก่อนเสื่อมโทรมนะครับ เสื่อมโทรมเพราะว่า มัวแต่มาขุดลอก บึงนะครับ ขุดลอกพวกที่มันตื้นเขินพวกอะไรก็รถสิบล้อหรือว่ารถที่ทำงานหรือว่าบริษัทอาจจะเป็น ของคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องและมีอำนาจหน้าที่อยู่ในนั้นตอนนั้นนะครับ สมัยนั้นคิดว่านะอืม มันก็เอื้อประโยชน์กันเนาะ ขุดกันอยู่นั่นแหละ <laughs> เออ ดินขายได้มั้งยังไงไม่รู้ เพราะว่ามันเป็นดินดีดินเลนดินตมดินอะไรไม่รู้ ที่มีพวก ปุ๋ยพวกวัชพืชอะไรทับถมอะเนาะอืมนั่นแหละพวกปลูกต้นไม้พวกอะไรเงี้ยเขาก็จะซื้อไปนะครับ แต่พอมารุ่นนายกนายกท่านใหม่นะครับ ท่านอดีตข้าราชการตำรวจนะครับ โอ้โห ก็ เปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ ก็ทำใหม่ ปรับปรุงโอ้โหเดี๋ยวเขาหน้าช่วงนี้เขาปิดนะครับเขาแบบว่าในส่วนที่เขากำลังพัฒนานะ ก็จะเป็นทำปลูกหญ้าโอ้โหอย่างสวยมากนะครับ แล้วลม คนก็จะมานั่งกิน รู้สึกผมจะเคยโพสต์ไปครั้งหนึ่งนะครับ ลง YouTube นะครับ สวยมากนะครับ ก็ยังไงก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวคิดว่าปลายปีนี้น่าจะเปิด น่าจะทันเปิดนะครับ น่าจะเสร็จหรือไงไม่รู้นะ ก็จะเอาคลิปสวยๆดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจของคนพิจิตรนะครับ แล้วก็มีนอกนั้นก็มีหลวงพ่อเพชรนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ หลวงพ่อเพชร เป็นพุทธรูปที่วัดท่าหลวงนะครับ เป็นพุทธรูปเก่าแก่นะครับ คงไม่ใหญ่มาก ซึ่งตามประวัติก็มาจากทางเชียงใหม่นะครับ <laughs> วัดพระธาตุศรีจอมทองนะครับ สมัยโบราณเนาะตั้งแต่อยุธยาแล้วเขารบกันไปรบกันมานะครับ อืม อาจจะ วัดพระธาตุศรีจอมทองสมัยนั้นคงจะ พวกเออ เขาเรียกอะไรพม่าครองเมืองเนาะตอนนั้นเนาะก็คนทางนี้คงเห็นคงเห็นว่าเออถ้าทิ้งไว้งั้นเดี๋ยวพม่าจะ มาทุบทำลายหรือว่าจะยก ไปอะไรที่ไหนไปทำอะไรไว้ที่ไหนอะไรเงี้ย เขาก็เลยเกิดคงเกิดความเสียดายด้วยแหละ ก็เลย ล่องแม่น้ำปิงมานะครับก็มาขึ้นที่กำแพงเพชรนะครับ เสร็จแล้วก็มาพิจิตรนะครับ จากเมืองพิจิตรขอ <laughs> ฝากมาว่า เออถ้าไปเจอพระพุทธรูปสวยๆนะ นิมนต์มาสักองค์หนึ่งนะอะไรเงี้ย นั่นแหละ ก็เลยกลายเป็น พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองศักดิ์สิทธิ์มากหลวงพ่อเพชรนะครับ ใครอยากได้อะไรถ้าสมประสงค์แล้วก็ไปบนบานนะครับไปถ้าสมประสงค์ก็ แก้บนด้วยไข่นะครับบางคนก็ทะลึ่งตึงตังหน่อยก็เขาบอกว่าหลวงพ่อเพชรชอบแนวนี้ โน่นเลยแก้ผ้าวิ่งรอบโบสถ์นะครับ สอบขอให้ได้นายตำรวจขอให้ได้นู่นนี่นั่นนะครับเป็นข้าราชการเป็นนู่นนี่ แต่เขาบอกว่าห้ามห้ามบนว่า ขอให้ไม่ติดทหาร คือคือเกณฑ์ทหารเนี่ยไม่ได้เลยหลวงพ่อเพชรชอบทหารนะครับชอบแบบว่าก็ เป็นเมืองนักรบเนาะพิจิตรไม่ได้เลยติดทุกรายนะครับเขาบอกอย่าห้ามไปบนนะครับ <laughs> เออหลวงพ่อเพชรนะครับดังนั้นก็มีหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินนี่ก็เป็น พระสงฆ์พระเกจิอาจารย์นะครับซึ่ง ชื่อเสียงโด่งดังนะครับ เหรียญทั้งวัตถุมงคลท่านเนี่ยแพงทุกรุ่นนะครับ <laughs> แพงมากนะครับแพง อภิมหาแพงเลยครับแต่ ปัจจุบันนี้ก็มีเรื่องมีราวนะครับที่วัดนะครับเกิด เงินนะครับ ทั้งคนเก่าคนใหม่นะครับวุ่นวายวุ่นวายนะครับไม่ ไม่เกรงอกเกรงใจหลวงพ่อเงินนะครับก็ ก็ได้แต่หวังว่า เวรกรรมตามทันแหละคนพวกนี้ ทำอะไรไม่ดีไว้นะครับก็ ไม่กลัวพระกลัวเจ้าไม่กลัวบาป เออ เห็นแล้วสลดหดหู่นะครับแต่ว่าองค์หลวงพ่อก็ยังอยู่นะครับ ก็ ความดีของท่านก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ จางหายไปไหนหรือว่าไม่ได้เสื่อมไปตาม คนที่กำลังยื้อแย่งกำลังต่อสู้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับก็สงสารแต่ก็สงสารหลวงพ่อนะครับเพราะว่า หลวงพ่อก็เป็นผู้ที่มาบุกเบิก วัดหิรัญญารามหรือว่าวัด วังตะกูนะครับ <laughs> ที่ตำบลบางคลานนะครับซึ่งคนส่วนมากก็ไม่เข้าใจ เรียกว่าวัดบางคลานแต่จริงๆ ไม่ใช่วัดบางคลานนะครับวัดบางคลานไม่มีแต่คนทั่วไปจะเรียกวัดบางคลานหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเลยเรียกติดปากมาแต่จริงๆชื่อวัดวังตะกูนะครับ หรือชื่อใหม่คือวัดหิรัญญารามนะครับ <laughs> ตำบลบางคลานอำเภอโพเลจังหวัดพิจิตรนะครับก็ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้เพื่อน เผื่อได้มาพิจิตรเนาะก็แนะนำนะครับมีหลายๆที่นะครับพิจิตรเมืองชาละวันแข่งขันเรือยาวข้าวเจ้าอร่อย ส้มท่าข่อยรสเด็ดหลวงพ่อเพชรรวมใจ บึงสีไฟลือเรื่องตำนานเมืองชาละวัน <laughs> ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ